หมอปลายพรายกระซิบเตือนภัยเดือนนี้ยังแรงอีก จากราหูเข้ากระทบแทบทุกคน สถานการณ์น้ำยังเยอะ เห็นภาพเขื่อนอันตรายอยากให้ระวัง เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2566 หมอปลายพรายกระซิบได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการแฉ โดยได้เตือนถึงเรื่องที่ต้องระวังในเดือนตุลาคม เป็นเดือนที่แรงที่สุดของปี คือตนพูดตั้งแต่ตอนบวชแล้วว่าปีนี้คือปีกระต่ายไฟ มีเรื่องไฟ การยิง ควัน ปะทุ ประชาชนมีเรื่องให้เครียดให้ตกใจอยู่พอสมควร สำหรับสถานการณ์น้ำ เรื่องน้ำเยอะ หมอปลายเผยว่า จะเยอะไปถึงประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนก็จะดีขึ้น ถามว่าจะแห้งไหม ต้นปีหน้าก็แห้งอีก เหมือนเก็บไม่ดี ส่วนช่วงนี้น้ำค่อนข้างแรง และมีเรื่องเขื่อนที่อันตราย อยากให้ระวังอีก เหมือนเขื่อนหรือที่เก็บน้ำจะมีปูนกั้นน้ำ ถามว่าแถวไหนน่าจะเกือบเกือบอีสาน น่าจะประมาณไม่เกิน 20 ตุลาคม โดยในช่วงเดือนตุลาคมที่เหลืออยู่ ต้องไหว้พระราหูให้ดี เพราะเกี่ยวกับเรื่องน้ำ เรื่องใช้ชีวิตค่อนข้างเยอะ รวมถึงเรื่องทำมาหากิน คือเกือบทุกคนที่โดนกระทบ เพราะมีทั้งดวงเมือง ดวงประเทศ พระราหูที่เข้ามาในรอบปีนี้ เรื่องการจัดการจะมีปัญหา คนมีสีก็มีปัญหาเยอะ และคนใส่ฟอร์มสีส้มก็จะมาแรงอีก คือเรื่องพระกับสาวๆ ช่วงเดือนพฤศจิกายนจะสนุกกว่าเดิม จะเป็นข่าวดังเลย นอกจากนี้หมอปลายยังมีเตือนเรื่องภูเขาไฟ เป็นภูเขาไฟที่ไม่ได้ active มานาน จะมีรอยเลื่อนหรือรอยแยกเกิดขึ้น ต้องระวัง ที่เห็นคือเทือกเขาเก่า เคยเป็นน้ำและน้ำลด อยู่ทางแถบอีสานฝั่งเหนือ จะมีเรื่องขยับรอยเลื่อนช่วงเดือนพฤศจิกายน ก็ขอให้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น การขยับตัวครั้งนี้จะกระทบระยะยาว ตอนแรกคนยังไม่รู้สึก แต่อีก 3 ปีจะส่งผลกระทบเรื่องน้ำ แผ่นดิน การแตกแยกหลายๆอย่าง จากนั้นหมอปลายก็ถูกถามเกี่ยวกับสถานการณ์ช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่า พระพุทธเจ้ากับเทพจะมาช่วยมนุษย์มากกว่าเดิม สำหรับคนที่ทำบุญสั่งสมเอาไว้ และคนที่ขอท่านอย่างถูกวิธีจะรอดจากสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เช่น ไฟ ไฟไหม้ในสถานที่เยอะๆ และการเกิดเหตุในบริเวณที่เป็นแหล่งรวมพล แหล่งชุมชน มีการแตกตื่น กระจัดกระจายกันอีก ยังเห็นภาพแบบนี้ แต่ขอให้มันเบาลง คือช่วงเดือนพฤศจิกายน ส่วนเดือนธันวาคม เรื่องโรคระบาดจะกลับเข้ามาและทำให้การท่องเที่ยวมีปัญหา เพราะฉะนั้นกันให้ดี โรคเก่าก็จะมา จนถึงช่วงมีนาคมปีหน้า ต้องป้องกันทุกวิถีทาง การแพทย์ก็จะจำเป็นสำหรับชีวิตเรามากๆ นอกจากนี้หมอปลายยังเตือนว่า ห้ามออกจากงาน ขอให้รักษางานของตัวเองไว้ให้ดีที่สุด ห้ามเกษียณ เพราะจะมีคนจากต่างประเทศเข้ามาทดแทนเยอะกว่าเดิม แล้วเราจะตกงาน ส่วนเดือนตุลาคมก็จะมีปะทุ มีไฟอีกที่หนึ่ง ต้องระวัง คิดว่าเป็นพื้นที่ปริมณฑลไม่ใช่กลางกรุงเทพ